เรื่องจริงผ่านจอ The Series เรื่องราวของการปลอมแปลงบัญชี Facebook มีมาอย่างยาวนานแล้วครับ ถึงแม้ว่าเราจะก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว ปัญหานี้ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือ มิจฉาชีพมีการพัฒนากลลวง และวิธีการที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้ใช้งานต้องเพิ่มความระมัดระวังมากกว่าเดิม ย้อนกลับไปเรื่องจริงของหญิงสาวผู้นี้กันครับ เรื่องจริงที่คิดถึง สวมรอยออนไลน์ สังคมออนไลน์ที่ต่างโพสต์รูปภาพหรือข้อความแชร์ให้กับผู้อื่นได้เห็นความเคลื่อนไหวของตัวเอง เป็นการเปิดรับเพื่อนใหม่โดยที่เราไม่รู้จัก ด้วยสาเหตุนี้เองที่คนร้ายอาจใช้เป็นช่องทางในการสวมรอยทำความผิดได้ไม่ยากนัก
เพื่อนรุ่นพี่ไปเจอแล้วก็ ไปเห็นว่ามีรูปของเราโพสต์อยู่ใน Facebook อีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่ของเราจริงๆ เราก็เลยเข้าไปดูตามชื่อนั้น รูปที่เขาเอาไปใช้ก็คือเป็นรูปที่เราโพสต์ทั้งหมด คือทุกอัลบั้มทุกรูป เขาก็จะเอารูปของเรามาลง แล้วเขาก็จะ เขียนแคปชั่นของเขาไปอะค่ะ เหมือนว่าเป็นตัวเรา จากนั้นก็คือพอคนรอบข้างเริ่มเริ่มเริ่มรู้ว่าเราโดนเนี้ยค่ะ ก็มีพี่รุ่นพี่อาสาว่าแบบเดี๋ยวจะลอง add เข้าไปคุยให้นะหลอกถามให้นะว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไร ก็คืออย่างที่บอกได้วัตถุประสงค์ก็คือเอาไปคุยกับผู้ชาย แต่ดีตรงที่ว่าไม่ได้เสียทรัพย์ ไม่ได้เสียเงิน ไม่ได้เสียให้กับกับคนที่แอบอ้างอะค่ะ
ก่อนหน้าที่จะรู้ความจริง เธอได้เข้าไปใน Facebook ของคนที่สวมรอยเป็นเธอ เพื่อตามสืบหาว่าใครคือคนที่แอบอ้างเรื่องราวทั้งหมด เขาคือใคร ก่อนที่เธอจะเก็บข้อความต่างๆไว้เป็นหลักฐาน
เรื่องราวที่เราเข้าไปเห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเว่นเวอร์เรื่องความรัก อาจจะเป็นอารมณ์เหงา แล้วก็อยากมีเพื่อนคุยมากกว่าเออประมาณนั้นนะคะ
เมื่อย้อนดูโพสต์เหล่านั้น เธอพบว่าคนนี้สวมรอยเป็นเธอนำรูปไปใช้และคุยกับคนอื่นมานานกว่า สอง ปีแล้ว
คุยกับเขาดีๆว่าเออเรารู้แล้วนะว่าคุณเอารูปเราไปใช้ ให้คุณหยุดดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็โชคดีที่เขาที่เขาหยุด มันก็เลยรู้สึกว่าเออแค่นี้ก็น่าจะโอเคดีกว่าให้เขาไม่รู้ตัวแล้วให้เขายังใช้รูปของเราไปเรื่อยๆ
ถึงเธอจะไม่เอาผิดกับบุคคลที่นำรูปเธอไปใช้เพราะไม่ได้รับความเสียหายอะไร แต่การกระทำเช่นนี้ในทางกฎหมาย ถือว่ามีความผิดครับ
การเอาโปรไฟล์เอารูปภาพนะครับไปสร้างเป็นอีกคนหนึ่งคือเอาง่ายๆว่าเขาเอารูปเราเนี่ยนะครับอาจจะเอาชื่อเราไปด้วยเนี่ยไปทำ account เปิดบัญชีใหม่เลยบัญชี Facebook นะครับซึ่งถ้าเอาไปใช้ ถึงจะไม่ไม่เอาไปในทางเสียหายนะครับแค่ปลอมแล้วมาเอามาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ถือเป็นความผิดแล้วนะครับซึ่งผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสน
เมื่อเธอโพสต์อะไรลงไปในโลกโซเชียลต้องยอมรับแล้วว่านั่นคือสาธารณะซึ่งเราควรระวังก่อนที่จะกดโพสต์รูปหรือข้อความ
คือคืออย่างแรกนะถ้าเกิดเห็นเนี่ยเห็นว่ามีรูปเรานะครับไปปรากฏเป็นโปรไฟล์อยู่ในบัญชีผู้ใช้อันอื่นเนี่ยก็ให้แจ้งสามแจ้ง นะครับอย่างแรกเลยเนี่ย คือแจ้งเพื่อนก่อน นะครับแจ้งเพื่อนคือ เอ่อเราโดนปลอมนะให้เพื่อนรู้ว่านี่ไม่ใช่เราแจ้งที่สองคือแจ้งที่ Facebook นะครับโดย report ไปให้ Facebook ทราบนะครับว่ามี Account ปลอมขึ้นมาซึ่งทาง Facebook เนี่ยเขาก็จะให้เราส่งหลักฐานนะครับอาจจะเป็นบัตรประชาชนอะไรไปให้ทาง Facebook นะครับเพื่อที่จะยืนยันยืนยันตัวตนว่าไอ้ Account ที่ทำขึ้นมาอีกอันนึงเนี่ยของปลอมส่วนแจ้งที่สามถ้า พบเห็นเลยก็ต้องมาแจ้งตำรวจการแจ้งความก็ให้คอป หน้าจอนะครับที่มีรูปเรามีปลอมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือประเด็นที่เขาทำให้เราเสียหายแล้วมาแจ้งตำรวจให้ติดตามจับกุมดำเนินคดี
คนเราเข้าถึงกันได้ง่ายขึ้น ภัยออนไลน์จึงเป็นภัยใกล้ตัวที่เราไม่ควรมองข้าม
คือจริงๆโลกออนไลน์เนี่ยสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมันก็คือโลกเสมือน นะครับมันเหมือนอีกโลกหนึ่งของเราเนี่ยนะครับเราจะประกาศตัวตนให้คนอื่นรู้ว่าเราทำอะไรอะไรเนี่ยกันอย่างเงี้ยก็ ให้อยู่ในกรอบพอดีพอดีโลกที่ที่เราเอาไปแสดงในในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย มันก็ทำให้มิจฉาชีพเนี่ยเฝ้ามองได้หากเราไม่ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่จะฝากคืออย่าไปรับเพื่อนที่ไม่รู้จักเข้ามาเยอะบางคนเนี่ยนิยมสะสมเพื่อนนะครับเพื่อที่จะให้เห็นไลค์เยอะๆแล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอันนั้นเนี่ยคนร้ายก็สามารถจะรู้ความเป็นไปของเราและเอารูปเอาการ พฤติกรรมของเราเนี่ยนะครับเอาไปกระทำความผิด หรือ มาหลอกลวงเราหรือมาทำอันตรายต่อเราได้นะครับมันจะเป็นเชิงลบซะมากครับ
ใครที่พลาดชมรายการสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ช่องทางต่อไปนี้ครับส่วนคืนนี้หมดเวลาของรายการเรื่องจริงผ่านจอเดอะซีรีส์
เอาไปทานเรียบร้อยแล้วไม่ได้คิดถึงด้วยว่ามันอันตรายก็คือทิ้งถุงไปแล้วแต่มาเห็นทีหลัง
กลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีคืนนี้หลับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ
รณรงค์ให้แม่ค้าพ่อค้านะครับ การใช้หมึกเขียนมันอาจจะง่ายสำหรับเรา แต่ว่ามันก็เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคเพื่อความรับผิดชอบต่อสังคมที่ ดีขึ้น